เอามาถือมาจังไหน
จังได
ไปมาไล่สดแหม
โอ้ย โอ้ย
หากินน้ำกันในเพียงขากล้องก็ได้
มาไล่สด
จ้า
เอาคือจะมาไล่สดเท่ากับอยู่ในไล่สดอยู่ไหม
เออเขาก็ไลฟ์สดอยู่
หาไล่สดกระซ้ำแล้วเขาบอกแจ็คที่ไล่สดออนไลน์
เอาบ่
เออ
ออนไลน์หยัง
แต่ว่านี่เสียบ่ได้มาขายของเสียบ่ได้มาออนไลน์บ่ได้ขายออนไลน์
บ่เฮ็ดหยังล่ะ
จ้า เอาจะไปเห็นแม่น้ำหนึ่งติ
เอาแม่น้ำหนึ่งเขาเฮ็ดหยัง
ไล่สดจุดถูกบอกเลข
อ๋อแล้วเจ้าเฮ็ดหยังนี่
เอาคอยกะสิมีแนวมาบอกเลขบอกหยังตัวเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกเลขเดี๋ยวมันมันเป็นซื้อ
เดี๋ยวเฝ้า
โอ้เจ้าสิบอกเลขเลยบ่
บ่คอยสิมีแนวมาเล่นให้มึง
เล่นให้เบิ้ง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
อ๋อ
โบมาฐาน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
คอยบ่อยากเว้าเลยเมื่อวานนี่ทุกคอยนี่คอยไปคอยพาไปลินปุ่นลินกล
เล่นก้น
เออ
เล่นกล
โอ้
เจ้าเคยเห็นบ่ที่ที่อยู่ในผานะเขาเอิ้นอยู่ในผานะเจ้าเคยเห็นหยังอยู่ในผานั่นเขาเอิ้นหยังก่อ
ไพ่ดำ
ฮะ
ไพ่ดำ
ไพ่ดำ
ถูกต้อง
ไพ่ดำแม่นบ่
โอ
เอ้อ
เอาเจ้ามีไพ่ดำอยู่บ่บ่อยู่นี่
อุ้ยคอยไปเอามาพุ่น
หรือว่าทางภาษาอีกภาษาหนึ่งเขาเอิ่นพวกอับดุลมูนี่
เมนคอยไปบูซ่ามาของเขมร
เออ
แม่นบ่
เออ
ปาเจ้ามีบ่นี่
เดี๋ยวไล่สดกันไข่คนเมืองเดี๋ยวนี้คนเมืองหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปดคน
โอ้ไล่สดต้องไม่ไล่สดพร้อม้
โอ ต้องมีอะไรสด
นางเงือกทอง
<laughs> เงือกทอง
ลองได้ทุกแนวพะนะขอบ้คุณท่านทุกวันมีให้ความสุขพะนะ
โอ ครับ
มีให้มีความสุขผู้ใดผู้ใดเนี่ยเขามาเมืองแล้วกดกดแช่นะครับเดี๋ยวปุลุกเอาไพ่ดำอับดุลไม่เมือง
เนี่ย แม่นบ่
มีลีเมื่อวานนี่
เจ้ามีอีหลีบ่เนี่ย
เมื่อวานข่อยไปเล่นอยู่ปุ่นหมู่สิบสี่
หมู่สิบสี่
วัดไต่ชัยนรงค์อย่างปุ่นข้างปุ่น
โอ้ทั้งพูดแม่นบ่
เออข่อยไปเล่นอยุหันเขาได้สามโตเด็ดๆเลย
ปลาสามโตเลขสามโตเด็ดๆอีหยังอ่ะ
บอ หมาหน่อย
เอา
<laughs> เมื่อนี้ข่อยเอาน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
นำมาแล้ว
เออ
มันก็ทำแม่งอยู่ได้เนาะ
เอามาให้พี่น้องมึง พี่น้องคือสิบ่เคยเห็นเนาะตั้งแต่กี้เนาะ
อ้าวพี่น้องบ่เคยเห็นแต่กี้
อธิบายพี่น้องมึง
สมัยนี้อาจสิบ่เคยเห็นแต่สมัยแต่กี้ได้เห็นได้ได้เบิ่งอยู่
แมนแต่เอาไปงานกาชาดเขาสีเห็นเท่าคอรอหัวเดียวเออมิแต่ข้อตะหัว
แมน ครับประมาณเมียงูแน่อีหยังอันอันนี้อันนี้แน่มันบ่
เออมื่อนี้เอาไพ่ดำหรืออับดุลไม่พี่น้องมึง
โอ
ไพ่ดุมไพ่ดำไหม
้ เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
กระเทยรู้จัก
รู้จัก
นี่ล่ะใครกุยที่สุดในโลก
ปุ๊กลุก
ถูกต้อง
<laughs> แบบนี้แม่นบ่
แมน
โอ้ยคอยอยากเห็นคอยอยากเห็น
อยากเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนกดแชร์กันเดี๋ยวนี้พัน
อ่ะกดแชร์เข้ามาครับพี่น้องนะครับกดแชร์ไปเลยกดแชร์ไปเลยนะครับ
พันหนึ่งร้อยกี่คนเนี่ยเอา
พันหนึ่งร้อย
พันหนึ่งร้อยสี่หนึ่งร้อยหกสิบหกคนนี่กำลังรับฟังเอาเดี๋ยวขอยไปอับดุลข่อยมาก่อน
ครับ โอ้เอาเอาคอยทาคอยทานะครับพี่น้องสำหรับมือนี้นะครับปุกลุกมีแนวพิเศษมาให้เบิง
โอ้ย จังไหนจังสิมาเล่นกลจังสัน
แม่แนวพิเศษมาให้เบิงไหมอาจารย์แม็กกี้
ใส่ไข่น้ำบ่
โอ้ยคอยว่าสุดยอดอีหลีวะบ่เคยเห็นเด้
เออ
โดนละเด้แล้วก็บ่เคยเห็นเป็นเขาว่าโอ้ยคอยว่าสิเป็นตำนานไปแล้วพุ่นเด้นี่
ปะ โอ้อับดุลเนี่ย
นะครับ
อันนี้เก้าอี้นี่เก้าอี้
โอ้ไม่หอดเก้าอี้
อ่ะเดี๋ยวไลฟ์สด
ปาดโถ
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
อันยังก็ โอ้ยข่อยคือตื่นเต้นแท้คือสิได้
โอ้ย จะเฝ้า
คือ
อับดุล
ตื่นเต้น
สิรวยไหม
แม่นบ่
คันคันแม่นถือถือความถือขอรวยเลยเด้
แม่นบ่
แม่น
ขอเอาโลดจากได้ยังขอเอา
ต้องขอ
ต้องขอเอา
ขอเลขขอโซ่ขอลาบขอหยังไปเด้บัดนี้
ขอโศกก็ได้ขอลาบก็ได้
แม่นบ่
โอ้ขอเลขก็ได้
โอ้โอ้เนี่ยนะเป็น
เนี่ย
เป็นโตแบบนี้นะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่ให้อับดุลข่อยก่อน
โอ้เป็นโตแบบนี้ ปาดมันเป็นโตแบบนี้นี่เองแม่นบ่
แมน
ข่อยกำลังเคยเห็นไหม โอ้นี่เขาเอิ้นอับดุลบ่นี่
แมนอับดุลเขาเอิดเป็นโต เดี๋ยวเออเดี๋ยวเอาไม่ให้อับ
โตอับดุล
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยปล่อยปล่อยวิญญาณใส่ก่อน
โอ้นี่อับดุลเหรอ บริกรรมคาถา
ใช่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมโมมะโมมะโมมัง
อับโอ้ย ไม่ยังอ่ะ
เหม็นคาถา
โอ้ย ไอ้อับดุลคือหัวใดวะ
เดี๋ยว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 นะครับ
เฮ้ย เฮ้ยคือเป่าดูแท้
มาแล้วมาแล้ว สั่นแล้วสั่นแล้ว
โอ้สันแล้วสันแล้ว
สั่นแล้ว
สันแล้ว
เฮ
มาแล้ววะเอ้ยเอ้ย
้ย ใจเราไปใส่เลยใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วจะมาฝังจะมาจับว่าไม่ใช่ไม่ได้บ้างสมองฟังฟังเฮ้ยจะไม่ได้จะ
เฮ้ย
อยากกินน้ำพะนะ
โอ้ย
ถวายน้ำก็ถวายน้ำก่อน
อ๋อถวายน้ำมันต้องเป็นน้ำแดงก่อนน้ำเปล่านี่บ่
น้ำแดงกินบ่ได้
เป็นหยัง
มันพิษเบาหวาน
โอ้ย อับดุลเป็นเบาหวานฮะขวมเลย
อับดุลเบาหวาน
อับดุลเบาหวานกิน
เฮ้ยจะมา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 
เออ
อยู่นะจะ
เฮ้ย แน่อับดุลกิน บ่แม่นบ่ เอาคือบ่ให้อับดุลกิน
เออแม่กินกับซ้ำลูกกินละ
โอ้ยจังสี่ก็มีบ่
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เขาแล้วบ่
เข้าแล้ว
เขาแล้ว
โอ้โหพัดคือสันเฮ็ดลูก
เฮ้ยเฮ้ย
สั่นค่อยๆสั่นค่อยๆ
เฮ้ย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 
สั่นเฮ้ย พายได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยมีเสียงพร้อมแสดงว่ามาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วไอ้เหลีย
แสดงว่ามาแล้วโอ้ย
มาแล้ว
มาแล้ว
ขอยคือเป็นตาญาณเดี๋ยวยืนข้างๆไม่กี้ก่อน
พายได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
เจ้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงชื่ออะไร
บอสโจยมนิน
เน่
เฮ้ยโอ้ย
แม่นบ่
คือรู้จักเหรอ
เออ
อุ้ยมันแต่ว่ามันก็ธรรมดาแหละเพราะว่าบอสเราแบบดังในโซเชียลไผก็รู้จัก
ถามไม่ก็ได้ พายได้ไหม
เอ้ย
มาแล้วยังลูก
มาแล้วแม่
เฮ้ยคือมีแม่วะ
เออมันมากับแม่มัน
ออกมากับแม่โอ้
แม่มากับ
หญิง
โห
แม่เขา
รู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ตอนนี้แม่กำลังเชียร์อะไรลูก
ชี้หัวลูกไง
ว้าย บัดเด่น สี่สี่หลอดไฟหลอดไฟ
โอ้ย ต้องมีกระซิบพร้อม
เออ
โอ้ต้องกระซิบโอ้ต้องต้องบอกบริกรรม
พายนะไป
พายกระซิบ
คาถา
เอ้ย
มาหรือยังลูก
มาแล้วแม่
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
แม่กำลังชี้อะไรลูก
หัวลูก
เออนั่นเป็นไดเป็นได
ไว้ คือแม่นแท้
พายนะไป
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ใครสวยที่สุด
สาวชาไข่มุกไง
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยห้าขวบ
ว่าเป็น ว่าเป็นผู้ใดหาทางข้อมันเอ
โอ้
ย
ส้วัสดีค่ะ
ย ก็ว่าแม่นไพ่ดำอีหลี โอ้ย
เมกกี้
จะหาตัวกันเถอะเว้ย
เมกกี้
ฮะ
เจ้าอยากเป็นไพ่ดำคูปะ
บ่
เอ้าได้อยู่ในผ้าห่มเด้
เอออยู่ในป่าห่มดิสองคนบุดี
ให้เจ้าต้องเป็นพี่เจ้าคือกูมู
เอ้ยเดี๋ยวนะคอยบ่อยู่ใกล้ดอกอ่ะยิน
ไปยัง
โอ้ยเพิ่นว่าสาวคายไข่มุกสาวคาไข่มุกพะนะ
โอ
สาว้ชาไข่มุกแน่เลยพะนะวะ
ย กะว่าอยู่เสียงคุณคุณ
<laughs> มาแล้วแม่พะนะวะ
ได้ยินบ่ได้ยินรู้จักใช่รู้จักกูว่าเสียงแม่นแท้ๆมันคุ้นๆนะมันมันคุ้นๆแห้งอะนะ
เออเอา
เอานี่ให้น้องเขามานี่มาเล่นสำเนียงบ่นี่
เอามาอย่างกันแล้วแต่มุดเจ้าแล้ว มันยากคอยนี่ลอกเพลงกับว่าจบเล่นยังก็ได้พอนิดเดียวนี่
เอา
สาวชาไข่มุกมาแล้วสองชั่วโมงกับพักกันเล่นโลดอยากเล่นยังก็ได้เอาเล่นเล่นเข้าไป
เอามาเตยทำไมแบบนี้
เอาเดี๋ยว
มา
ว่า
ย่างไปใส่
ว่าเพื่อนอยู่นี่เจ้าเต้ยได้อยู่แม่นบ่นี่
มาเตยมานะ
เต้ยเต้ยได้อยู่แม่นบ่
ได้แล้วเนาะ
โอ้
ท่านเตยนะได้อยู่
สิเตยเพลงไหนล่ะหนู
ก็ต้องยาวยาวยาวเลย
เขาว่าจังจี เขาว่าซาสาวซาไข่มุกร้องเพลงมวนก็สาวปุกลุกพะนะ
แม่นบ่
เออก็อยากร้อง
เอาข่อยคือบ่เคยได้ยินเสียงเราร้องเพลงจักเทื่อมาตั้งหลายเทื่อแล้วนี่เฮ็ดคลิปนำกันตั้งหลายคลิปแล้วบ่เห็นเราร้องเพลงเป็นจักเทื่อ
จากร้องเมืองได้พิสลิงกันบ่
เอียงเกาะเอียงเกาะ
featuring กับไผ
กับปุกลุก
กับปุกลุก ปาด ได้อยู่บ่นั่นน่ะ
โอ้
เจ้า ไปแอบร้องเพลงกันตั้งแต่ตอนไหน
แอบบ่แอบบ่หูจักละแต่ว่าคนนี้ตาเพิ่นว่าสาวซักไข่มุกร้องเพลงมวนก็ข่อย
ลองมวน
เออข่อยก็อยากร้องมาคือกันละมื้อนี้ว่าไผเป็นไผนั่นแหละ
อ้าวแล้วแล้วแล้ว เอาขันว่าลองมวน มื้อนี้เอาลองเอามาลองเลยเอามาลองเลยข่อยก็อยากฮู้คือกันเอา
ตาจะอย่ากวนเด้อ
เอาบ่กวน
ร้องขึ้นไม่หอนวู้ฮู้ควิกวิก
<laughs> บ่มีบ่มีวังหันอินดี้สมัยแกล้งเจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> บ่ได้เกี่ยวข่อยว่าเกี่ยวเอาขันว่าลองมวนอีหลีเอามาลองดูพี่น้องแล้วอยากฟังนี่ประมาณจากคนนี่ตอนนี้อยู่จากคนแล้ว
ครับซอ เอิดมาเอิดมา
พันกว่าคนละ อันเราซื้อหยังล่ะ
ชาวหญิง
อ๋ออ๋อสาวหญิงสาวหญิง
เออซื้อกับคล้ายๆกันก็ข่อยอยู่
บ่อีหยังล่ะ
อันนั้นหญิง
อันนี้หยัง
หยวน
<laughs> ซื้อกันใครกันข่อยอยู่
อันยัง
อันนั้นหญิง
หยวน
หยง
หยุด โยดหูโยว่าสิเรียนหยังอะแม็กกี้
เดี๋ยว
ข่อยคือบ่ได้เว้าเลยข่อยบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยข่อยนั่งอยู่ซื่อเนี่ยให้พวกเจ้าเล่นเนี่ย
เออ
จากเฮ็ดปากยิบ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 เนาะ
โย่ บ่ข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนี่
เอาเอามาแล้วคอยอยากฟังแล้วคอยอยากพิสูจน์ความจริงแล้วเนี่ยเอา
ลองสดเลยลองสด
เออนะ
ว้ามาสดละ
บ่บ่เอาดนตรี
เอาเอา
ลองสด
สาวเครื่องน้ำเปล่าวามา
ลองสด
สาวเครื่องน้ำเปล่าเดี๋ยวข่อยสิเป็นผู้เกินเอง
ปาด
และสายลมวาย
โอ้ยยัง รอดนตรีก่อนที่ล่ะ โอ้มวนแท้ล่ะ
เศร้าเลยในหน้าคำนี้นี่
พี่บอแมนพี่น้องเราอยากเห็นอยู่แล้ว
กำปั้น เฮ้ยนี่ก็จะมันง่ามลืนค้นให้
เอาข่อยบอยู่น้ำเดียวไปเนี่ยแต่ว่าสิอยู่ให้กำลังใจข้างๆเนี่ยเอา
โยนี่ละ
บอสิไปเพชรไม่ให้เดี๋ยวผู้อื่นสิดันแล้วมันสิหอน
กราบเรียนท่านคณะกรรมการนั่น นั่น ฟ้อนดีๆนี่ก็ได้นะจิจกตา และสาว และลมไว้ยืนค่อยอาย นี่เลื่อมซ้ำ ตั้งแต่เช้าจนสายโอ้ย มีเสียงดีๆเนี่ยเปียงนั่นนี่มันเป็นจังไหนก็ว่าเอ้าลองลองลอง ลองแทะขึ้นก้อนขึ้นก้อน ฮะ ขันไม่ตัวนี้บ่หอนเจอกันแท้ละ อย่ามาหัว เนี่ย มาพบกับนางเอกฝาแฝดผู้นำทีมงาน คุณปุ๊กลุกกับชาไข่มุกบันเทิงศิลป์ เขื่อนลำเปล่าผู้บ่าวนั้นให้มาเจอ
น้องนี่ยังละเมอไม่มีแววอายให้เห็น ล่องลอยแล้วหัวใจเลยน้องกระเด็น น้องหน้าสัน
เอาร้อง เอา จะใครเป็นใครเหรอวะ
เขื่อนลำปาว แน่พี่
อ่ะเดี๋ยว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 ใส่ว่าใส่ปุ๊กลุกเจ้าคุยว่าร้องได้ร้องดีร้องมวน พี่น้องเขาอุตส่าห์ฟังนี่โอ้ยเสียดายเบิดบัดนี้ แล้วเจ้าคุยโอ้ยเจ้าคุยเบิ่งพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่นั่นแหม
ไม่ได้ว่าว่าไม่ได้คุยว่าเรียงเสียงดีได้ล่ะไม่ได้ว่าร้องเพลงเป็นล่ะ เขาก็อยากฟังคือกันเนี่ยสาวชักให้โมงร้องเพลง
โอ้ยเนาะ
นี่ละนี่ละ ลองได้ซ้ำนี้น้องนั้นเต้นได้อย่างเดียว
<laughs>
ว่าแม่นจะมาบอกข่อยจะมาให้เจ้าข่อยร้องก้อนก็ขอจะมาแต่อันขัดคองขัดคองเนี่ยได้โยโย่นี่แม่ สวัสดิ์ฮอดพุ่นมันกับบักหลายตอนพุ่นเนาะ
โอ้ถ้าท่อนเดียวนะบ่
ถ้ามองเดียวข่อยก็ได้มองเดียวกันขัดคองขัดคองแล้วได้โย
โย่
แค่เนี้ย
เอออันนี้ก็ได้มองเดียว
โอ้ย
ได้ได้มองไหนก็ ขัดคองขัดคองนะได้โย
ขัดของขัดของแนวได้โย่
อีหยังค่อยละลาฟังโอ้ยอยากฟังจนว่าใจสั่นเบิด
ได้แล้ว หนึ่งสองสาม
ขัดของขัดของแนวได้โย่
ขัดคองละขัดคองแนวได้ โย
ซ้ำเนี่ย
ขัดคองละขัดคองแนวได้
โย่
โย
แค่นี้
เออ
<laughs> คันคันแม่นพ่อแหลมเราคือสิเว้ายังสี่ได้ล่ะ
ว่างเลย
ไปคุยกับขี่ในห้องน้ำไป <laughs>
เป็นไอ้บัดนี้
เป็นไงล่ะ
ร้องไปบัดนี้เพลง มาร้อง
ยาว คือสิโยเร็วแท้ เอาอยากโย โยกับไผ
จักแล้ว
โยกับไผ
บ่โล
แน่บอลูคือสิลุกมาโยนะ
เอาเห็นเขาโยกไปตะมวนแห้งเนาะ
เบ้ยเจ้านี่เนาะได้ยินว่าเป็นผู้สาวงามๆขาวๆเนียนๆบ่ได้เลย
ฮะ
ป๊าด
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ผมเอ่อ
อ่าอ่าอ่าเอาเอาคอยคอยไปก็เด้อคอยไปก็เด้ออยู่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 เจ้าสองคนเด้อ
เด็ก ผมชื่อ อย่าอย่าฝ่าอย่าฝ่าอย่าฝ่าไป อันผู้สาวซื้อหยังครับ
ซื้อซาไข่มุกจ้ะ
อ๋อสร้างไข่มุกดิ โอ้บอกกวนตีนนะ <laughs> โอ้ยซื้อหยังก่อน
ซื้อซื้อน้องซื้อน้องหญิง
โอ้ซื้อหญิงสวัสดีครับ
จ้า
โอ้สิวางได้นอกบ้านนี่ เอามันจะให้คอยออกมาอย่างนี้
เอาละเจ้าออกมาเห็นยัง
ออกมายืนรอๆซื้อนี่แหละ
เอาก็เจ้าว่าอยากอยากสิเว้ากับไผหรืออยากว่าหยัง
เอาพระเอกนางเอกเขาก็ต้องมายืนทดสอบ
เออ
เอาก็คอยให้เวลาเจ้าเกี่ยวแล้วได้ดิบัดนี้เอา
ความ เอาเกี่ยวแล้วแล้ว
แล้วแล้ว
เอา
คือว่าสิร้องอันลีลาวดีฮักนะอันลีลาวตะ
แล้วแล้วสิแล้วแล้วคอยเขาไปนั่งได้เหมือนเขาแล้วเลยไหม
อย่าฝ่าไป
อีหยัง
เขาจะร้องคูอยากร้องคู
ลองครู
เออฟ้ามืดบ่โดนก็ได้
อ๋อ แม่มันนี่ลองเลยสิเต้นให้เอาละเด้อมันนี่คอยสิลองเพลงหยังบาดนี้เอา โอ้ย
น้องว่าอยากร้องเพลง
เฮ้ย
ฟ้ามืดบ่โดนพะนะ
ฮะ
ฟ้ามืดบ่โดน
บ่บ่บ่ข่อยรู้แล้วเจ้าสิเล่นมุกเก่าข่อยบ่เล่นแล้วเอา
<laughs> เอาทำไมเอาทำไม
บ่แม่น้องน้องน้องอีหลีน้องอีหลี
ว้าบ่ค่อยเชื่อดอก
พิมพ์พิมพ์ ไปพิมพ์ฟ้ามืดบ่โดนน้องสิร้อง
ฟ้ามืดเออ
โอ้ยแต่มันยางออกมาอย่างยากคน
ข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้ว เราออกมาเราบ่มีหยังดอกเราเอ้ยมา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 